นะครับ เรือลำกำลังสาวเป็ดใหญ่เลย คลื่นก็แรง
เขาตีกันไปเลยอะ
เอา
มันจะใหญ่อะ มีสองคนสาวแล้วอะ
เตรียมมาขอแล้วครับ <laughs>
ไม่ ไม่ใช่เรือเรานะครับ เรือชาวบ้านเขาครับ
มาแล้วมาแล้ว บึ้บไอ้สาก
อินซีไอ้ตาเดียวอะ
สากสากสากเหลืองสากเหลือง
ใหญ่ด้วย ว่ะ
จบแล้วครับเป็นปลาสาก <laughs>